สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปรีวิวอุปกรณ์ไม้กอล์ฟนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องพัตเตอร์ของแบรนด์พรีเมียมญี่ปุ่น Baldo นะครับ เป็นตัว Limited ที่เพิ่งออกมาสำหรับปี 2024 นะครับ มีทั้งหมด 4 ตัวที่วางอยู่ด้านหน้าผมนี่เองครับ ผมถ่ายให้ดูภาพมุมจดลูกนะครับ อันซ้ายสุดก็เป็นทรง Monza 2 Middle นะครับ ต่อมาก็เป็นตัว Square Back ตัว Notch Back แล้วก็ Long Neck ครับ เดี๋ยวเราจะคุยถึงฟีเจอร์ที่เจ๋งๆของพัตเตอร์นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ 1เนี่ยคือ Limited หมดแล้วหมดเลยนะครับ ผลิตมาจำนวนจำกัด ทรงเนี่ยก็มีเป็นทรง blade นะครับ แล้วก็ Mid Mallet แล้วก็มี Long Neck ด้วย ด้านหลังจะมี 3 จุดเป็น Button Back นะครับ เป็นดีไซน์ที่หลายๆคนชื่นชอบ แล้วก็ Insert ด้านหน้าตรงนี้จะมี copper นะครับอยู่ข้างหน้าเพื่อเสริมความนุ่มและ feel ดีตอนพัตต์นะครับ ทรงแรกก็คือตัว Monza 2 Middle ตัวนี้เนี่ยผลิตมา 240 ชิ้นนะครับ อยู่กับผมชิ้นหนึ่ง ก็เป็นทรงที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ เป็นทรง blade ทรงสไตล์โปรใช้ ทรงที่ 2 ก็คือคล้ายๆ Monza Middle แต่ว่ามีฐานใหญ่หน่อย คือเป็น Square Back นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นทรง Square Back สำหรับท่านที่พัต blade แล้วมุม Arc Putter อาจจะไม่ได้ เราก็ใช้ตัว Square Back แทนนะครับ ตัวที่ 3 ต่อมาเป็น Notch Back ก็คือเพิ่มดีไซน์เพิ่มลูกเล่นในพัตเตอร์นะฮะนี่ครับมีช่องตรงกลางนะครับ เป็น Button Back แล้วก็มี Copper Insert ด้วย ดีไซน์เรียกว่าเรียบหรู สวยงามครับ ส่วนตัว Notch Back เนี่ยผลิตมาแค่ 150 ชิ้นนะครับ ตัว Square Back เนี่ยผลิตมาทั้งหมด 200 ชิ้น มาเยอะมากนะครับ 200 ชิ้นทั่วโลก ตัวสุดท้ายที่เราจะมาดูกันก็คือตัว Long Neck นะครับ ก็คือตัวคอยาว บางท่านอาจจะไม่เคยใช้ อาจจะสงสัยว่าจะใช้ Long Neck ทำไม คำตอบก็คือในการที่ใช้ Long Neck เนี่ย ก้านของเดิมถ้าเทียบกับตัว Monza 2 Middle ตัวนี้นะฮะ ก้านเนี่ยจะจิ้มลงมาจะสังเกตว่าจิ้มอยู่ที่ประมาณตรงนี้ครับ นักกอล์ฟที่ใช้หัวเนี่ยก็คือต้องมีอาร์คหรือมุมในการพัตองศาเยอะกว่า แต่พอดูตัว long neck นะครับ ก้านเนี่ยมันจะทำให้เสียบลงมาตรงกลางของพัตเตอร์พอดี คือสำหรับท่านที่ชอบองศาน้อยๆ แล้วก็ straight back straight through นะครับ ก็จะเหมาะกับตัว long neck นี่นะครับ เพราะว่าก้านเนี่ยจะเสียบมาที่กลางพัตเตอร์เลย เพิ่มความนิ่งในการพัตเข้าไปอีกครับ ถ้าท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาแวะดูได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 39,000 บาท ราคานี้ก็จะได้หัว ได้ก้านนะครับ ก้านพัตเตอร์ นี่คือยังไม่ตัดมาพร้อมตัด พร้อมฟิตและตัดให้กับท่านนักกอล์ฟเลยนะครับ นี่นะครับก้านที่มาด้วยในราคา 39,000 ก็คือก้าน KBS CT Tour Putter 120 กรัมครับ แล้วก็มี grip ให้ด้วยของ Iomic นะครับ แต่ตัวนี้เป็นโลโก้ Baldo ให้สำหรับท่านที่อยากพิเศษ เราก็มีก้านอีกเยอะนะครับที่ให้เลือก นี่ก็เป็นก้านพัตเตอร์ที่สามารถเลือกเปลี่ยน custom ได้ ตามท่านนักกอล์ฟเลือกเลยนะครับ มีเยอะทีเดียว ที่วางอยู่ตรงนี้ก็เป็น Stability 3 ตัวนะครับ อันนี้ที่เพิ่งออกมาใหม่ น่ารักทีเดียว อันนี้สำหรับคุณผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นก้าน Stability ก้าน Stability สีดำ ถ้าชอบเข้มๆหน่อยก็มีครับ เป็น Tour Black ตัวนี้ครับ หรือถ้าแหวกแนวเราก็มีก้าน Accra ด้วยนะครับ ก้าน Accra Putter มี 2 สีครับ สีฟ้ากับชมพูนะครับ ต่อมาก็จะมีก้าน KBS GPS 120 กรัมครับ ก้านนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ 4-5 พัน ต่อมาเป็นก้านพัตเตอร์อีกยี่ห้อก็คือ Mitsubishi MMT นะครับ ตัวนี้ 135 กรัมก็แข็งนิ่ง ก็เพิ่มความนิ่งในการพัตเข้าไปอีก ถ้าใช้กับตัว long neck นี่ผมว่าน่าจะดีครับ อีกก้านหนึ่งที่เรามีก็โอ้ยังไม่หมดนะฮะ เยอะจริงๆ ก้าน Stability Tour Spec 1 นะครับ ก็คือเป็นก้านกราไฟต์ทั้งแท่งของ Stability นะครับ ไม่มี 2 ท่อนนะฮะ ก็สามารถเลือกได้เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ Custom ความยาวได้ อันนี้ก็เป็นอันที่ผมชอบนะครับ คือก้านของ LA Golf อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ สามารถเสียบเข้าแล้วก็พร้อมลุยเลยฮะ บางทีเห็นโปรใช้เยอะนะครับ ก้าน LA Golf รุ่นนี้ คือ LA เนี่ยมันแข็งนะครับ แข็งตรงปลายทำให้เวลา Impact เราเวลาพัตเนี่ย หน้าไม้ไม่สั่นนะครับทำให้ลูกพัตใกล้ๆเนี่ยนิ่งมาก ทีนี้ grip เราก็มีเยอะนะฮะ เราก็มี grip Cardelo อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็มาสั่ง custom กันได้นะครับ หรือถ้าไม่ชอบก็มี grip กอล์ฟพาย grip พัตเตอร์กอล์ฟพายนะครับ ก็มีด้วย หรือ Grip Master ก็ได้เหมือนกันครับ Grip Master นี่ก็เป็น grip หนัง มีทั้งหนังแท้หนังเทียมนะครับ สีสันเยอะมาก ก็แวะเข้ามาดูกันได้ครับ รีวิวคร่าวๆนะครับของพัตเตอร์ Baldo ถ้าท่านใดสนใจ ก็เข้ามาดูกันก่อนก็ได้นะครับ ผมเป็นกันเองครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นรูปท้องพัตเตอร์นะครับ สวยงามทีเดียว มีหลายแบบ 4 แบบนะครับ หมุดน้ำหนักก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เป็นทรงพัตเตอร์สวยเลยครับ